อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้านี้ที่ Panviman Resort นะคะ อากาศอยู่ประมาณ 21 องศาค่ะ วิวดีมาก หมอกไม่ได้เยอะเท่าบนม่อนแจ่มนะคะ แต่ว่าวิวสวยค่ะ
เนี่ยค่ะ <laughs> กำลังรอรถมารับไปทานข้าวเช้าค่ะ
สวัสดีเจ้า
ห้องอาหารปิด 10:30 ตอนนี้จะ 9 โมงแล้วค่ะ กำลัง จะรอมาสักพักหนึ่ง เพราะว่า เขาบอกว่าห้องพักเต็มหมดเลย ลูกค้าก็เลยเยอะค่ะ รถไม่พอนะคะ
แต่วิวสวยมาก
เบรคฟาสต์เลือกเป็นพวกขนมปังแฮมเบคอนไส้กรอกชีสนี่ทาเนยเค็ม ก็มีสลัดนะคะราดทาซัน น้ำส้มแพนเค้กนี่เป็นราดน้ำผึ้งกับเมเปิลไซรัปมาแล้วก็
คุณกินอะไรของคุณนะ
ซีเรียลเป็น โกโก้ครันช์กับคอนเฟลก
พอเรามือมาซ่อมสิลูก
เช้าก็ใส่นม ตอนนี้ก็
ก็เข้าไปอยู่ห้องพี่ปัดเขาก่อนสิ
กำลังเดินขึ้นเนินไปดู นะคะมันจะเลยจากห้องพักขึ้นมา โอ้ยชันจัง จะขึ้นไปดูห้องพักที่เป็นโดมอะค่ะ อยู่แค่นี้ละกัน <laughs> เนี่ยเห็นไหมอยู่ตรงนี้เนี่ย มันเป็นโดมอะ เนี่ยค่ะมันจะมีข้างบน ตรงนี้ แล้วก็ ห้องนี้ ที่พักเป็นโดม วิวดีมากเลยอันเนี้ย โอ้ แล้วก็ขึ้นยังไงวะข้างบน ก็เดินขึ้นนี่ นี่ไง มีบันได วิวตรงนี้ดีมากค่ะ แค่นี้แหละเหนื่อยแล้ว ห้องพักของแบบโดม วิวดีมากอุ้ยมีคนหรือเปล่า มีคนหรือเปล่า อุ้ยมีคนอยู่ เขามีคนอยู่ เขานอนอยู่ ไม่หันไปทางนู้น ไปเปิดดูดีนะยังไม่ได้ถ่ายห้องเขา
เขาเปิดม่านมัน
นี่ค่ะกำลัง กลับบ้านแล้วค่ะ
กลับบ้านเลย
กลับบ้าน กำลังกลับจากรีสอร์ทแล้วค่ะ
มันเล่นรถไฟเหาะอะไรเนี่ย
อันนี้ค่ะสีบอลเอ้ยเขาเรียกบอล บอลเงิน ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน ฮิมน้ำแม่จะนะคะลงมาจาก Panviman Resort แป๊บหนึ่งนิดเดียวถึงเลย จะมีคาเฟ่ข้างหน้าค่ะคาเฟ่น่ารักน่ารักสีชมพูตรงนี้ แล้วก็ข้างในจะเป็นโซนร้านอาหารแล้วก็เป็นมุมถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ มีน้ำตก เป็นที่นั่งริมน้ำเลยค่ะ ตามชื่อร้านเลย นี่ค่ะ มุมสะพานตะข่ายค่ะ นี่ค่ะ มีมุมสำหรับเด็กด้วยนะคะ สนามเด็กเล่นขนาดย่อมเยาค่ะ อันนี้จะเป็นคาเฟ่นะคะ ข้างหน้า มีเมนูเครื่องดื่มแล้วก็เป็นเบเกอรี่ค่ะ
หน้าเคาน์เตอร์
นี่เป็นเมนูอาหาร สามารถสั่งอาหารได้ ปังปิ้งวิปครีมไมโลค่ะ ไม่เอาอ่ะนั้น ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปแม่กำปองนะคะ ถนนแคบแล้วก็เลี้ยวแบบว่าหักไปหักมามากเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงแม่กำปองแล้วนะคะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นชื่อห้องพักนะ บ้านแม่กำปองริมธาร เกะกะละ
ลูกนึงอ่ะ เฮ้ยเอาออกก่อน
ก็จะมา
เอาปัดไป
ข้างล่างก็จะเป็นพวกอาหาร
ปัดออกมาให้ปัดไป
พื้นเมืองเงี้ยค่ะ พวกไส้อั่วไข่ปาล์มแต่ว่าข้างบนจะเป็นคาเฟ่ ข้างล่างก็มีที่ดังๆนะ เมื่อกี้ก็เห็นมีร้าน แมวดอย แล้วก็มีลุงปุ๊ดอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วก็ส่วนคาเฟ่ข้างบน มีเยอะเขาบอกว่าสามารถนั่งสองแถวไปได้เขาไปส่งนะคะ ก็คิดแค่คนละ20 บาท เดี๋ยวไปดูกันต่อว่ามันจะมีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเข้าสู่ โซน อาหารของทางแม่กำปองแล้วนะคะ สองทางนี้ก็จะเป็นบ้าน เป็นทรงแบบบ้านไม้อะค่ะ มีร้านชุดด้วย นี่คือมุมยอดฮิตนะคะ คาเฟ่ลุงพุธป้าเป็ง
กำลังซื้อโค้กวุ้น
กินโค้กอ่ะกินร้อนช้อนกลางต้องกินโค้ก มีเมลอนด้วย นี่ไงไส้อั่ว อ้าวหมดแล้ว นี่ไงแมวดอย
เข้าดิ รถ
แมวดอยแกลเลอรี่ค่ะ
พี่เป็นดูขั้นบันไดแรกอ่านขั้นบันไดแรก
แมวดอยแมวดอย อะไร
แมวดอยแกลเลอรี่ สวยมาก ไปขั้นๆไปเลยอ่ะ คุณไปดูกันปะ
น่ารักมากเลย
เสื้อแมว
เฮ้ยเนี่ยขอบคุณค่ะ ใช่ในกล่องมากเลยอะแต่ว่ามันไม่ได้อะมันใหญ่อะ มีของแมวด้วยนะ ปลอกคอ
เนี่ย โอ้
นี่เจอไข่ปาล์มแล้ว นี่ค่ะที่เรานัดไว้พรุ่งนี้ก็จะไปกิ่วฝิ่นนะคะ ไปชมทะเลหมอก เย็นนี้ก็จะมาฝากท้องไว้ที่ร้านใบเมี่ยงนะคะ เป็นอาหารตามสั่ง มีเมนูอาหารค่ะ นี่มีมุมที่เป็นเคาน์เตอร์ด้วยนะคะ มุมนี้ก็จะอยู่ข้างน้ำตกเลย เป็นลำธาร นี่ค่ะ เป็นต้มยำไก่นะคะ คะน้าน้ำมันหอย แล้วก็ไข่เจียวหมูสับค่ะ
ไข่เจียวหมูสับ อับ
ข้าวหนึ่งถุงค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินมาเข้าที่พักนะคะ วันนี้จะพักที่เฮือนฮิมน้ำนี่ค่ะ แม่กำปอง บอกว่าเป็นห้องพักติดกับลำธารเลย นี่มีเสียงน้ำตกไหลตลอดเลยค่ะ เป็นแบบว่า ASMR Sleeping <laughs> นี่ค่ะ อากาศเย็นมากเลยตอนนี้ประมาณ 4:30 อากาศสบายดีค่ะ ที่พักก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีน้องหมาด้วย ค่ะทางที่พักเขาก็บอกว่าตรงนี้นะคะ มีร้านหมูกระทะ ส่วนตรงนี้จะเป็น คาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารนะคะ มีที่พักข้างบนเราได้ที่พักข้างล่างตรงนี้นะคะ ของในครัวสามารถหยิบใช้ได้เลย แล้วก็ล้างพื้นนะคะ พวกจานชามช้อนส้อม นี่ค่ะ ที่พักมีระเบียงด้วยตรงนี้ตรงนี้ ครบครันมาก ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ
เลือกแล้วเจ้า
มีกระจก หน้าต่าง
พี่ไอ้ไฟมันมืดไป
<laughs> นี่ค่ะที่พัก โอ้เป็นเตียงแบบนี้ให้เลยนะคะ
มานอนตรงนี้
อันนี้ก็เป็นวิวจากตรงที่เปิดหน้าต่างมานะคะ
ไฟมันมืด
เตียงปิ่นจะเห็นเป็นพวกต้นไม้มากกว่าค่ะ ส่วนถ้าทางเตียงปัดก็จะเป็นริมธารที่เรา ลงไปถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวจากหน้าต่างของเตียงปัดนะคะ ส่วนห้องนี้นะคะ ราคาที่พักก็จะอยู่ที่ 500 บาทต่อ 1 คนค่ะ รวมอาหารเช้าด้วยค่ะ อันนี้ค่ะลงมา ตอนกลางคืนนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืน
หนาว
กลางคืนตอน 6:30 แต่มืดตื้อๆเลย ร้านก็เริ่มปิดแล้วนะคะ ก็ยังมีเปิดอยู่ บางร้านก็ของหมดแล้ว อันนี้จะลงมาดูชุดน่ารักน่ารักหน่อย ไม่รู้ยังเปิดอยู่ไหม นี่ค่ะ อยากซื้อให้มันเข้ากับ นี่เครื่องหัว <laughs> เครื่องหัวสองข้าง อยากทำผมวันนี้พรุ่งนี้ค่ะ เลยจะมาหาชุดให้มันเข้ากัน ของปอนก็มีค่ะ นี่ กุ้งกิ้ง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 
ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ หวังว่าจะสนุกไปด้วยกันนะคะ พรุ่งนี้วันสุดท้ายจะไปไหนต่อกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะคะ